วันนี้เราจะมาทำสูตรซุปหน่อไม้นะง่ายๆง่ายๆนะ หน้าตาดีแต่ว่าง่ายคือง่ายมากนะเราไม่ต้องไปทำอะไรมันยากๆง่ายๆคือเคล็ดลับตรงไหนรู้ไหมตรงหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้เนี่ยอยู่ที่หน่อไม้เลยซุปหน่อไม้ทำซุปหน่อไม้อยู่ที่หน่อไม้เลย ไป เดี๋ยวไปดูพี่ญาทำกันง่าย ไม่ถึงยี่สิบนาทีเสร็จ ขั้นตอนแรกเราก็เลือกหน่อไม้ที่มันเป็นยอดอ่อนๆใช่ไหมมันจะได้ง่ายต่อการทำใช่ป่ะถ้าเอาแก่ๆมาต้องมานั่งขูดเสียเวลามาขั้นตอนแรกก็เอาหน่อไม้มาตบเลยเอามีดอิโต้ตบชนตบเออนั่นแหละ ง่ายมากถ้าเอาหน่อไม้อ่อนๆมาทำเนี่ยมันง่ายไงแต่ถ้าเอาหน่อไม้แก่ๆมาทำมันจะต้องขูดใช่ป่ะ อันนี้ไม่ต้องขูดเลยตบเลยตบแล้วใส่กะละมังชน นี่ตบแล้วใส่ไว้ ตบลงไปตบลงไปเลยนั่นแหละ ตบแรงๆเลยชนเออนั่นแหละ เราไม่ต้องไปนั่งขูดให้มันเสียเวลาถ้าหน่อไม้มันอ่อนนะเนาะ ตบไปเรื่อยๆตบไป ถ้าเลือกเลือกอ่อนๆน่ะไม่ต้องมานั่งขูด ตบ ใช้วิธีตบเอา <laughs> แซบแซบ ตบเลยตบเลย พอเราได้หน่อไม้มาแล้วใช่ไหมตบเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำเปิดน้ำใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเต็มเลยเต็มเลยอ้าวแล้วเราก็มาฉีกฉีกพอพอ มา อ่าแล้วเรามามือมือฉีกฉีกล้างมือฉีกฉีกจนแค่เนี้ยเห็นไหม มันอ่อนไงถ้าเราไปเลือกหน่อไม้แก่ๆนะมันก็ต้องมานั่งขูดใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเลย เราแค่เอามือฉีกฉีกแค่เนี้ย แล้วก็ล้างน้ำอ่าล้างน้ำฉีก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 ไปเรื่อยๆ ฉีกไปเรื่อยๆ พอเราได้เราล้างมาแล้วใช่ป่ะ เราล้างมาแล้วเราก็น้ำยานางใส่เลยน้ำยานางใส่ไป อันนี้คือเราล้างมาแล้วนะ แล้วเรามือฉีกๆมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นเส้นขนาดนี้นี่เห็นไหม จะเป็นเส้นเล็กๆแล้วมันอ่อนไงมามาใส่น้ำยานางมา ใส่น้ำยานางไป ไปไปแล้วก็ไปตั้งไฟ ตั้งไฟมา ไปมาเร็วตั้งไฟ ไป อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกัน โหน่ากินนะชนเนาะ ขนาดยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยเอาจุดไฟเลยชนจุดไฟอ้าวเดือดแล้วเดือดแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆประมาณสักสิบนาทีจะได้หอมๆเนาะพอเราจะยกลงเราก็ใส่ปลาร้าลงไป อ่าเดี๋ยวเวลายกลงเรามาดูอ้าวพอมันเดือดได้ที่แล้วเราก็เอาปลาร้าใส่ เอาปลาร้ามาปลาร้ามา ปลาร้ามาเจ๊ขวดหนึ่ง ปลาร้ามาใส่เร็ว เปิดฝา อ่าเราใส่ไปเลยปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าให้เขาดูขวดด้วยดิ อ่าน้ำปลาร้านี่นะใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ของพี่ญาอร่อยกว่าเพื่อนใส่ลงไปเลย พอ อย่าใส่เยอะมันเข้มข้น ใส่ปลาร้า แล้วเดือดไปสักเดือดไปอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยยกลง เอาขั้นตอนต่อไปเราได้เราต้มหน่อไม้ไปแล้วประมาณสิบนาทีนะเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงต้มแป๊บเดียวเพราะว่าหน่อไม้เราอ่อน เคล็ดลับเราคือหน่อไม้เราอ่อนมาเอามาเลยมาปรุงเลยเอาอันดับแรกคืออะไร
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก่อนข้าวคั่ว กี่ช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะอืมใส่ไปเลย
ข้าวคั่วสามช้อนโต๊ะ หน่อไม้นี่ประมาณครึ่งโลเจ็ดขีด
แบบนัวนัว แบบนัวนัวเจ็ด
อืม
เจ็ดเจ็ดร้อยกรัม
อ่ะ
เจ็ดสิบกรัม
หน่อไม้เจ็ดร้อยกรัม
เจ็ดสิบกรัม
แล้วก็พริกป่นเท่าไหร่
แล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดอืม
แล้วแต่เผ็ด เผ็ดน้อยเผ็ดมากก็แล้วแต่นะอืม
ซุปหน่อไม้ มะนาว
แล้วก็มะนาวแล้วแต่ชอบถ้าใครไม่ไม่ใส่มะนาวเลยก็ได้นะซุปหน่อไม้เนาะ
ได้
อ่าใส่มะนาวมา มะนาวมะนาว ระวังมือด้วยนะมันจะบาดมือนะ
สูตร กระทะกระทะเหล็ก
ใส่มะนาว เอาใส่มะนาว เอามาเร็ว
อืม
ใส่มะนาว เสร็จแล้วมะนาวเอาแค่พอออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ผักมีอะไรบ้างยกเขียงมายกเขียงมายกเขียงยกเขียงมาให้เขาดูผักก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
หอมผักชีชีไปเรื่อย
ผักผักชีฝรั่ง แล้วก็อันนี้ผักชีไทย
ต้นหอม
แล้วก็ต้นหอมสามอย่างนี้ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย
เดี๋ยวสาระแหน่ใส่ทีหลังสาระแหน่โรยทีหลัง
อ่าใส่ไปเลย แค่นี้นะก็อร่อยแล้วเหรอ
สาระแหน่ใส่ทีหลัง
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเหรอ
มันใส่ก็อร่อยแล้วมึงใส่ปลาร้ามาแล้วไงปลาร้าพี่ญาคนรุมมึงใส่ไปแล้ว
เออ เออปลาร้าอร่อย
อันนี้เขาโรยหน้าทีหลัง
ใส่ทีหลังสุดยอด
อืม
นี่แค่นี้เอง ขั้นขั้นตอนมันง่ายแค่นี้เองนะแล้วมันอร่อย
สวย
อ่าแล้วสุดท้ายเราก็ใส่
ซาลาเน่
สะระแหน่ไปใส่สะระแหน่ลงไปเลย
อืม
แล้วก็คลุกแล้วไปกินกับส้มตำเอ้ยกินกับข้าวเหนียว โอ้หน้าตาดีดี
อืม
ไปไป
ลำแต่แต่เลย
สุดยอด
คน
มันจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ปลาร้า
ใช่แล้ว
นะ มาแล้วก็หน่อไม้ต้องอ่อนอ่อนนะถ้าหน่อไม้แก่นี่ทำยากมากและทำเสียเวลามากเลยนะต้องไปต้มนานไง
ดูดนิ้ว ใช่
อันนี้เราไม่ต้มนานนะเพราะหน่อไม้เราอ่อนอ่อนไปเดี๋ยวเราไปกินกันอ้าวเสร็จอันนี้เราก็มาตักใส่จานนะ อ้าวใส่เลยใส่เลย ใส่ลงมาน่ากินมากเลย คือเคล็ดลับของเราคือไม่มีอะไรมากคือหน่อไม้อ่อนๆแค่นี้เอง ไม่ต้องไปใส่พริกใส่พริกให้มันสวยงามใช่ไหม แค่หน่อไม้อ่อนอย่างเดียวก็คือจบแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราไปกินกัน มา โอ้พอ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  เยอะแล้วพอสลัดแหน่เราก็ใส่ไปแล้วนะ แค่นี้ก็สวยงามแล้วใส่น้ำมาหน่อยไป